ห้องสมุดเพื่อประชาชนที่อเมริกาเป็นอย่างไรกันนะ มีอะไรให้เราได้ใช้บริการบ้าง มายืมหนังสือ หรือว่ามาเล่นคอมเท่านั้นหรอ คนต่างชาติมาเที่ยวชั่วคราวอย่างเราใช้บริการได้ไหมนะ ทำบัตรห้องสมุดนั้นยุ่งยากแค่ไหน คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับฟิล์ม Just Films ก็ฟิล์มไปเรื่อยนะคะ วันนี้ฟิล์มอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศในการทำงานนะคะ ซึ่งห้องสมุดก็เป็นที่แรกๆเลยนะคะ ที่ฟิล์มนึกถึงนั่นเอง เพราะว่าห้องสมุดนะคะ ทั้งเงียบสงบและก็มีมุมทำงานดีๆ ให้ฟิล์มอีกด้วยนะคะ ห้องสมุดที่นี่นะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่เราไปอ่านหนังสือหรือว่ายืมหนังสือเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีกิจกรรมและบริการอย่างอื่นอีกมากมาย ให้เราได้ใช้บริการอีกด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะฟิล์มพาทุกคนไปทัวร์ห้องสมุดที่อเมริกาในรัฐโคโลราโดซึ่งเป็นรัฐที่ฟิล์มอยู่นั่นเองนะคะ แต่เนื่องจากว่าห้องสมุดไม่สามารถใช้เสียงได้นะคะ ฟิล์มก็ต้องขออนุญาตพากย์เสียงเอานะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปห้องสมุดกันเลย โซนหนังสือต่างๆ ที่นี่เขาจะแยกเป็นโซนให้เราเลย อย่างโซนหนังสือเด็ก วัยรุ่น ผู้ใหญ่จนไปถึงทางการและพวกแมกกาซีนก็ยังมีสำหรับพ่อแม่หรือแม้กระทั่งตัวฟิล์มเอง ถ้าอยากอ่านหนังสือแต่ไม่รู้จะอ่านอะไร หรือเริ่มต้นตรงไหน ที่ห้องสมุดเขายังมีบริการจัดเซตหนังสือให้เราอีกด้วย อันนี้เหมาะมากๆสำหรับพ่อแม่ที่อยากให้ลูกมีกิจกรรมทำอะไรยามว่าง หรือว่ายิ่งช่วงปิดเทอมเนี่ยยิ่งดีเลย ที่ห้องสมุดบางที่จะมีโซนหนังสือสำหรับขายหรือว่าบริจาคเงินตามศรัทธาด้วยนะ จะเป็นหนังสือเก่าหรือว่าพวกหนังสือที่ถึงเวลาต้องไปแล้ว หนังสือใหม่ๆจะได้เข้ามาแทนที่ได้นั่นเอง ราคาก็ถูกมากๆเลย ถูกกว่าตามร้านหนังสือบางร้านอีกด้วย เวลาเราหาอะไรไม่เจอ สามารถถามบรรณารักษ์ห้องสมุดได้เลย หรือว่าจะค้นหาบนคอมพิวเตอร์ที่เขาจัดไว้ให้ก็ได้เช่นกันค่ะ หนังสือที่นี่จะเรียงตามตัวอักษรชื่อนักเขียนซะมากกว่านะคะโซน ซีดี ดี วี ดี และพวกเกม ฟิล์มชอบมาเช่าหนังที่นี่มากๆ เพราะว่ามันฟรีอะนะ มีทั้งหนังเก่าหนังใหม่เลย หนังต่างชาติต่างๆ อนิเมะก็มี เขาจะแบ่งเป็นโซนๆไว้เลยนะคะ จะได้หาง่ายนั่นเอง ชอบหนังผี หนังพวกแอคชั่นก็หาง่ายมากๆเลย เพลงต่างๆ แล้วก็พวกเกมนะคะ ก็มีทั้งพวก Xbox PlayStation พี เอส ไฟว์ นะคะ ก็ให้มีให้เรายืมด้วยเช่นกันนะ มาดูโซนคอมพิวเตอร์แล้วก็เครื่องปริ้นกันบ้าง เราสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้ฟรี สอง ชั่วโมงเลย แต่สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกห้องสมุดจะใช้ได้เพียง หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ สามารถติดต่อให้บรรณารักษ์ช่วยล็อกอินเข้าคอมพิวเตอร์ให้เราได้เลย ถ้าเราเล่นเกินเวลาที่กำหนด ถ้าตอนนั้นนะคะไม่มีคนรอต่อคิวใช้คอมพิวเตอร์จากเรานะคะ จริงๆเราก็สามารถขอให้บรรณารักษ์นะคะ ต่อเวลาให้เราได้นะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วก็สถานที่ด้วยนะคะ ถ้าสถานที่นะคะไม่ยุ่งหรือว่าคนไม่เยอะนะคะ เขาก็ใจดีให้เราได้ใช้บริการต่ออยู่แล้วนะคะ ที่ห้องสมุดจะมีเครื่องปริ้นแล้วก็เครื่องถ่ายเอกสารด้วย เราสามารถปริ้นและถ่ายเอกสารได้ฟรีเลย ถ้าเราเป็นสมาชิก ทางห้องสมุดจะใส่เงินในบัญชีของเราให้ฟรีวันละ หนึ่ง เหรียญนะคะ ซึ่งเราสามารถเอาไปปริ้นหรือถ่ายเอกสารได้ฟรี แต่ต้องไม่เกิน หนึ่ง เหรียญนะคะ แต่ถ้าเราใช้เกินนะคะ เราก็ต้องจ่ายส่วนต่างเองนะคะ ซึ่งราคาแบบขาวดำจะตกอยู่ที่แผ่นละ สิบ เซนต์นะคะ แต่ส่วนที่ปริ้นออกมาเป็นสีนะคะ ก็จะตกอยู่ที่แผ่นละ ห้าสิบ เซนต์นั่นเองค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกก็สามารถปริ้นได้และถ่ายเอกสารได้ตามราคานี้เลยนะคะ หลายที่จะไม่รับเงินสดนะคะ โดยเราสามารถขอบัตรชั่วคราวเพื่อสแกนตอนปริ้นได้ที่บรรณารักษ์เลยนะคะ ถ้าเราแค่ถ่ายเอกสารไม่ต้องมีบัตรสแกนก็ได้ เพียงจ่ายเงินด้วยบัตรก็ถ่ายได้เลยค่ะ ราคานี้ขึ้นอยู่กับแต่ละห้องสมุดด้วยนะคะ บางที่อาจแตกต่างกันนะ
There we go. All right, I'll check email you.
โซนมุมโต๊ะทำงานและ Wi-Fi นะคะ แน่นอนว่าใช้บริการได้ฟรีเลยนะคะ แต่ Wi-Fi บางห้องสมุดก็ต้องล็อกอินด้วยเลขบัตรสมาชิกของห้องสมุดนะคะ ถึงจะใช้งานได้นะ ที่นี่มีโต๊ะและมุมโซฟาต่างๆ ให้เรานั่งสบายๆทำงานได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแบบคนเดียว หรือทำงานกับเพื่อนๆที่เป็นกลุ่มๆก็ได้เช่นกัน เราสามารถเสียบปลั๊กใช้ไฟทำงานในคอมพิวเตอร์ได้เลย จะอยู่ทั้งวันก็ไม่มีปัญหานะ โซนห้องประชุมและกิจกรรมต่างๆ ที่นี่เราสามารถใช้ห้องประชุมหรือว่าห้องเงียบที่เป็นส่วนตัวแบบนี้ได้เลย หรือจะใช้สำหรับโฟกัสในการเรียน มีแบบสำหรับ หนึ่งถึงสี่ คน ห้องประชุมที่มีขนาดใหญ่มากๆนะคะ อย่างเช่นสำหรับ สามสิบ คนขึ้นไปก็มี สามารถใช้ได้ฟรีเลยนะคะ แต่ถ้าใช้แบบธุรกิจคุยกันแบบหลายๆ คนเลย เขาก็จะคิดราคาตามขนาดห้องนะคะ เริ่มต้นที่ สามสิบ เหรียญต่อชั่วโมง และทุกห้องนะคะ เราต้องทำการจองล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์ของห้องสมุดก่อนนะคะ ถึงจะเข้าไปใช้บริการได้นะ ห้องพวกนี้นะคะไม่ใช่เอาไว้ให้เราจองเท่านั้น แต่ทางห้องสมุดยังมีกิจกรรมฟรีต่างๆ ให้เราได้เข้าร่วมด้วย อย่างเช่น เย็บปักถักร้อย ชมรมอ่านหนังสือ เล่นดนตรี ดูหนัง วาดรูป กลุ่มช่วยคนหางาน เรียนออนไลน์ต่างๆ หรือแม้แต่เรียนภาษาอังกฤษ ภาษาสเปน และภาษาอื่นๆอีกด้วยนะคะ มีทั้งของเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลย ฟิล์มชอบเข้าร่วมกลุ่ม English Conversation นะคะ หรือว่าการสนทนาเป็นภาษาอังกฤษทุกวันศุกร์เวลา เก้าโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง แต่เนื่องจากฟิล์มต้องทำงานในช่วงเวลานั้นก็เลยไม่สามารถไปได้อีกแล้วนะคะ แต่มันทำให้ฟิล์มรู้จักกับคนใหม่ๆ และได้พัฒนาภาษาอังกฤษไปในตัวด้วย ถ้าวันไหนฟิล์มมีโอกาสหรือวันไหนฟิล์มหยุดนะคะ ฟิล์มก็อยากจะเข้าไปจอยนะ ซึ่งเขาจะมีตารางบอกไว้ว่าเขาจะมีวันไหนเวลาไหนกี่โมงนะคะ ซึ่งแต่ละห้องสมุดนะคะ วันและเวลาต่างกันนะ สามารถเช็คได้ที่เว็บไซต์ห้องสมุดใกล้ที่พักของคุณได้เลย โซนสนามเด็กเล่น แน่นอนว่าไม่ใช่เด็กทุกคนที่อยากจะมาอ่านหนังสือใช่ไหมคะ โดยเฉพาะเด็กเล็ก ๆ ที่ยังไม่สามารถอ่านหนังสือได้ เขาก็จะมีโซนของเล่นให้น้องๆได้เล่นกันด้วยนะคะ เหมาะสำหรับกับเด็กเล็กมากๆเลย ที่ระหว่างรอครอบครัวอ่านหนังสือ หรือแม้กระทั่งเข้ามาเพื่อแค่พักผ่อนเฉยๆ อย่างนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ สนุกได้ทั้งครอบครัวและก็น้องๆเลย โซนโทรศัพท์ที่ห้องสมุดเราสามารถใช้โทรศัพท์โทรหาใครก็ได้ฟรีเลยนะคะ โดยกดเลข เก้า แล้วก็ หนึ่ง ต่อด้วยเบอร์คนที่เราจะโทร เพียงแค่นี้ก็สามารถโทรได้เลยนะคะ เฉพาะในประเทศนะ แต่ละที่เลขขึ้นต้นอาจแตกต่างกันนะคะ แต่ตรงตู้เขาจะบอกวิธีการใช้การโทรให้เราอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย โทรศัพท์ฟรีแบบนี้ที่นี่เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่มีโทรศัพท์ หรือว่าหลงทางหรือแม้กระทั่งแบตหมด อยากโทรบอกที่บ้านหรืออะไรประมาณนี้ก็ดีมากๆเลย แต่อย่าไปใช้แกล้งคนอื่นล่ะ โซนหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น ที่ห้องสมุดจะมีหนังสือพิมพ์ให้เราได้อ่านฟรีด้วย ซึ่งจะเป็นแบบข่าวในพื้นที่ที่เราอยู่ ดูได้ว่าในแต่ละวันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในพื้นที่ใกล้เคียงเรานะคะ สามารถหยิบฟรีกลับบ้านได้เลยนะคะ การสมัครสมาชิก การสมัครสมาชิกห้องสมุดที่อเมริกานั้นฟรี หากคุณเป็นคนที่อยู่ที่อเมริกาอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเราเป็นชาวต่างชาติ หรือว่าแค่มาเที่ยวจะมีข้อยกเว้นที่แตกต่างกันนะคะ โดยฟิล์มจะเริ่มต้นจากการทำบัตรห้องสมุดสำหรับคนที่มีที่อยู่ในอเมริกาก่อนนะคะ โดยเราเข้าไปที่เคาน์เตอร์ของห้องสมุดเลย และบอกว่าขอทำบัตรห้องสมุดค่ะ ซึ่งเขาจะขอเอกสาร สอง อย่างคือ รูปถ่ายบนบัตรต่างๆ และเอกสารยืนยันที่อยู่ของเรา บัตรที่มีรูปเราอย่างเช่น ใบขับขี่ ไอ ดี หรือแม้แต่บัตรนักเรียนก็ตาม ส่วนเอกสารเพื่อยืนยันที่อยู่อาศัย อย่างเช่น Bank Statement หรือว่าบัญชีธนาคารที่มีชื่อและที่อยู่ของเรากำกับไว้ บิลค่าเช่าบ้าน ค่าโทรศัพท์ก็ได้ และพวกนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเอกสารปริ้นออกมาก็ได้นะคะ เพียงแค่โชว์ไฟล์หรือบิลออนไลน์ผ่านโทรศัพท์ก็ทำได้เช่นกันค่ะ พวกนี้เป็นเหมือนเพื่อให้เรายืนยันว่าเราเป็นคนเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย เพราะว่าห้องสมุดคือได้มาจากเงินที่เราจ่ายภาษีทุกปีนั่นเอง ดังนั้นต้องใช้ให้คุ้มสิคะ บัตรห้องสมุดเขาจะมีให้เราสองแบบเลย แบบที่สามารถห้อยกับพวงกุญแจเราได้ และบัตรแข็งธรรมดาที่สามารถใส่กระเป๋าตังค์พกพาไปได้นั่นเอง หรือถ้าเราขี้เกียจพกจริงๆ แค่จำเลขไว้หรือจดเลขบัตรไว้ในมือถือก็ได้เช่นกันค่ะ บัตรจะอยู่ได้ สาม ปี และเราต้องต่อบัตรใหม่นะคะ ซึ่งต่อบัตรใหม่ก็ฟรีเช่นเดิมเลย เขาแค่จะเช็คว่าคุณยังอยู่ที่เดิมอยู่ไหม หรือถ้าที่อยู่เปลี่ยนก็จะได้อัปเดตอะไรประมาณนี้นะคะ พอเราได้บัตรแล้วเราสามารถสมัครแอปห้องสมุดออนไลน์ได้อีก แอปชื่อว่า Libby เอาไว้อ่านหรือฟังหนังสือออนไลน์ก็ได้ หรือเราจะใช้บัตรเลขห้องสมุดล็อกอินดูหนังฟรีผ่านแอป Kanopy ก็ได้อีกด้วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่หนังจะเป็นแนวที่มาจากหนังสือนะ แถมบัตรห้องสมุดยังสามารถใช้เข้าพิพิธภัณฑ์บางที่ได้ฟรีอีกด้วยนะคะ อืม ดูคุ้มและจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะเนี่ยสำหรับคนแค่มาเที่ยวอเมริกาเฉยๆ หรือว่าอยู่แค่ชั่วคราว แค่มีพาสปอร์ตเท่านั้นก็ไม่ต้องกังวลเลย เราสามารถเข้าไปใช้บริการที่ห้องสมุดได้ฟรีเช่นกัน แต่แค่ว่าเราไม่สามารถยืมพวกหนังสือและของอย่างอื่นกลับบ้านได้นั่นเอง เพราะว่าเขาไม่มีที่อยู่ของเรา เขากลัวว่าเราจะไม่คืนของนั่นเอง และเขาจะไปตามเราที่ไหนล่ะ แต่ถ้าเราอยู่นานพอ ร์ตที่จะมีชื่อแล้วก็ที่อยู่ในอเมริกา จะเป็นบิลค่าเช่าบ้านก็ได้ เราก็สามารถนำไปสมัครบัตรห้องสมุดได้เช่นกัน แม้จะมีพาสปอร์ตไทยก็ตาม ส่วนใหญ่เขาขอแค่เรามีที่อยู่แล้วก็รูปเราก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ บางคนบอกว่าถ้ามันยุ่งยากมากนะ ก็บอกเขาไปเลยว่าเป็นคนไร้บ้าน เขาก็จะให้บัตรมาเลยค่ะ แต่ทางนี้ทางนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละห้องสมุดด้วยนะ หรือว่าถ้าเราจ่ายค่าบัตรสมาชิกแบบรายปีก็ได้เช่นกัน เริ่มต้นที่ประมาณ ยี่สิบถึงร้อย เหรียญนะคะ แต่นี่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละที่แล้วก็แต่ละรัฐด้วยนะคะ บางห้องสมุดก็มี แต่บางที่ก็ไม่ได้มีขายแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราสมัครแบบออนไลน์ล่ะ จะสมัครง่ายกว่าไหม แม้จะไม่มีที่อยู่ที่นี่ บางคนบอกว่าใส่ที่อยู่อะไรก็ได้ ก็สมัครได้เลย แต่เราจะใช้บริการได้แค่เฉพาะในออนไลน์เท่านั้น อย่างพวกอีบุ๊กหรือว่าเรียนออนไลน์ต่างๆ แต่เราจะไม่สามารถยืมหนังสือหรือของในห้องสมุดกลับบ้านได้นั่นเอง บางรัฐบางห้องสมุดไม่เหมือนกัน บางที่ไม่จำเป็นต้องมีบัตรอะไรเลย ก็สามารถใช้บริการได้ทุกอย่าง และสามารถยืมหนังสือได้ฟรีเลย บางที่สำหรับคนนอกพื้นที่หรือว่าต่างชาติมาท่องเที่ยวอย่างเรา หรือว่าอยู่ชั่วคราวก็สามารถใช้บริการได้ฟรีทั้งหมดเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับแต่ละที่และก็ห้องสมุดด้วยนะคะ ห้องสมุดเราสามารถอยู่ได้ทั้งวันเลยถ้าเราต้องการนะคะหนีอากาศร้อนๆ มานั่งแช่แอร์เย็นๆ นั่งใช้ Wi-Fi ฟรีอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาเลย ตอนเช็คเอาท์หนังสือแล้วก็พวก ซี ดี ดี วี ดี ต่างๆนะคะ เวลาเราจะยืมหนังสือก็สามารถสแกนบัตรห้องสมุดได้เลย หรือว่าถ้าคุณลืมเอาบัตรมาก็ไม่ต้องกังวลเลย เพียงคุณแค่จำเลขบัตรห้องสมุดของคุณ หรือว่าเข้าไปถามบรรณารักษ์ห้องสมุดได้เลย โดยบอกเขาว่าลืมเอาบัตรมาค่ะ และเขาจะขอดู ไอ ดี ของคุณ โดยเขาจะค้นหาชื่อและก็ที่อยู่ของคุณ และเขาก็จะเขียนเลขบัตรห้องสมุดของเราให้ค่ะ ง่ายมากๆเลย ตอนจะยืมเราสามารถเช็คเอาท์กับเครื่องแบบนี้ได้เลย หรือจะเช็คเอาท์กับบรรณารักษ์ก็ได้เช่นกันค่ะ แต่ฟิล์มชอบเช็คเอาท์ด้วยตัวเองกับเครื่องนี้มากๆ เพราะว่ามันง่ายแล้วก็สะดวกสุดๆเลย เพียงแค่เราสแกนบัตรห้องสมุด เราวางทุกอย่างที่เราอยากจะยืม เครื่องก็จะทำการสแกนให้เราเองเลย และจะบอกด้วยว่าต้องคืนวันไหนอีกด้วย จะให้เครื่องปริ้นปริ้นใบเสร็จออกมาให้ก็ได้นะ เราจะได้จำได้ว่าวันไหนเราต้องเอามาคืน ฟิล์มว่าเครื่องนี้มันเจ๋งมากๆเลย ถ้าเราไม่อยากหาหนังสือหนังหรือแม้เกมเองเพื่อความสะดวกรวดเร็ว เราสามารถจองหนังสือผ่านออนไลน์ และสามารถไปรับที่ห้องสมุดที่เราจองไว้ได้เลย โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ของห้องสมุดสาขาที่เราอยากไปรับหนังสือ ทางห้องสมุดก็จะเก็บหนังสือให้เราไว้ เจ็ด วัน จนกว่าเราจะมารับหนังสือที่ห้องสมุดนะคะ ตอนเวลาเอามาคืน บางครั้งหนังสือหรือเกมหรือ ดี วี ดี ที่เรายืมมา เขาจะเพิ่มวันที่ต้องคืนให้เราแบบอัตโนมัติด้วยนะ โดยเขาจะส่งอีเมลมาบอกเราเลย เพราะเราจะต้องใส่อีเมลตอนที่เราสมัครบัตรห้องสมุดอยู่แล้วนะ เราสามารถเข้ามาคืนกับบรรณารักษ์ห้องสมุดก็ได้ หรือว่าจะคืนในห้องสมุดเลยก็ได้ ซึ่งเขาจะมีจุดที่คืนหนังสือเอาไว้ให้แบบนี้เลย หรือว่าเราจะคืนหนังสือแบบเป็นขับรถไดทรูอย่างนี้ก็ทำได้เช่นกันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราลืมคืนหรือว่าเกินวัน บางครั้งก็ไม่ต้องจ่ายเงินใดๆนะคะ แต่บางครั้งถ้าต้องจ่ายก็ไม่แพงเลย ราคาจะขึ้นอยู่กับแต่ละของที่เรายืมมานะคะ ขนาด ดี วี ดี ยังราคาไม่เท่ากันเลย อันนี้ต้องจ่าย ห้าสิบ เซนต์ต่อวัน อีกอัน หนึ่ง เหรียญต่อวัน ห้องสมุดจะเปิดทุกวัน ยกเว้นวันหยุดราชการ จะเปิดตอน เก้าโมงถึง สามทุ่มเลย แต่บางวันปิด ห้าโมงเย็น ส่วนวันอาทิตย์จะเปิดสายหน่อย ตอนบ่ายโมงถึง ห้าโมงเย็นนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละห้องสมุดแล้วก็แต่ละรัฐด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ห้องสมุดที่นี่เหมือนห้องสมุดที่ประเทศไทยหรือเปล่าเอ่ย ทุกคนชอบโซนไหนหรืออะไรในห้องสมุดที่อเมริกามากที่สุด สามารถเข้ามาคุยแล้วก็คอมเมนต์กันได้ใต้ล่างเลยนะคะ ฟินจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะ วันนี้ฟินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย